I got the Superman.
เอาละครับผมก็กลับมาในเบรกนี้แล้วนะครับผมน้องปาล์ม บอกเลยว่าเมื่อกี้พี่แอบ spoil ไปนิดนึงแล้วไอ้
อืม
topic วันเนี้ยซึ่งทุกคนเคยได้ยินผ่านหูมาอย่างแน่นอนเลย นะฮะเอางี้ปาล์มโสดไหม
อืม
โสดครับ
เฮ้ยโสดเหรอ
ไม่น่าถามอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
คือไม่น่าถามหน้าอย่างงี้ไม่น่ามีใครเอาอ่ะ
ไม่น่าเป็นไปได้ไม่น่าเป็นไปได้เนี่ยที่ปาล์มโสดเนี่ย
จริง
เออ
ไอคิวอะโสดไหม
โสด
อ้าวมีการคิดก่อนถามด้วย
โสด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 
โอเคอ่ะยังไงก็ได้ไหนแล้วนะครับผม topic วันนี้เกี่ยวกับอะไรครับปาล์ม
topic วันนี้นะครับเกี่ยวกับ เป็นไปได้ไหมจะทำยังไงถ้าสังคมหล่อหลอมให้เราเนี่ยอยากมีแฟน
อ
เออื
มสังคมหล่อหลอมให้เราอยากมีแฟน
ใช่เกี่ยวกับคำว่าแฟนอีกแล้วรอบ
เอ
เคยได้ยินมากัน
นี้
อ
น่าจะเคยได้ยินกันมาตลอดนะครับคำว่าสังคมหล่อหลอม
ก็คือทุนนิยมอ่ะ เออก็คิดยังไงอ่ะปาคิดยังไงกับ topic นี้
โอ้ topic นี้นะครับต่อให้สังคมจะหล่อหลอมเรายังไงนะครับถ้าจิตใจเรามุ่งมั่นที่อยากจะโสดมันก็โสดครับ
คือเราอยากโสดเหรอเราอยากโสด
ตอนนี้จิตเอ้า
เอ้ยไม่ต้องหรอก เฮ้ยอ่ะย้ายก่อนแล้วไอคิว
ร้องเลย อ่ะเดี๋ยวไอคิวไอคิวไอคิวแล้วกัน
คิดยังไงอ่ะ
คิดยังไงกับ topic นี้ใช่ไหมคือคิวรู้สึกว่า
ใช่
สมมติว่าคนรอบข้างเราเนี่ยมีแฟนหมดแต่เราโสดอยู่คนเดียวมันก็เหงาปะมันก็ต้องอยากมีบ้างแบบเขานั่งกินข้าวตรงกันข้ามกันอ่ะเราไปนั่งเป็นขี้เขามาเป็นคู่ฉันเป็นกอขอคอมันก็เหงา
ฉันเป็นกขค
อืม
พี่บอสอ่ะ
อ่ะแล้วอย่างพี่บอส
แต่อย่างพี่นะคือ ในส่วนตัวนะสังคมคิดว่าถ้าสมมติเจอคนมีแฟนเยอะใช่ป่ะหรือว่าแล้วเราไม่มีแฟนอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็จะอาจจะแบบเหงานิดนึงเออแต่เรียกว่าอะไรพอเรากลับไปถึงบ้านแล้วอะถ้าเรามีเพื่อนอะมันก็ไม่เหงาวะ ใช่ไหม
ใช่ถ้าแบบ
เอออาจจะแบบมีเพื่อนเรา
มีเพื่อนไปเล่นเกมไปนู่นนี่นั่น hang out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหงาแล้ว
เล่นเกมใช่หรือว่าจะแบบเล่นกีฬาเล่นเกมหรือว่า hang out อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเพื่อนมีแฟนล่ะ
ใช่ ถ้าเพื่อนมีแฟนเราก็จะด่าเพื่อน <laughs> ไม่ใช่
<laughs> แล้วเราก็จะเสียมให้เขาเลิกกัน
<laughs>
อ่ะแล้วตอนเด็กเนี่ยพี่ๆสองคนเนี่ยมองมุมมองความรักนิยามมันเป็นแบบไหน
อ่ะพี่บอสก่อนนะ
ตอนเด็กใช่ไหม
ครับตอนเด็กไม่เอาตอนแก่
มองว่าอ่ะไอ้นี่ดิอย่าไม่แก่ดิเว้ย
<laughs>
ตอนเด็กมองก็จะมองว่าเออเรียกว่าอะไร puppy love ปะ
puppy love อ่ะ
อ๋อว่าพี่เลิฟ
อารมณ์เหมือนแบบ
จูบได้แค่คุณ
เอ้ยแต่ เออใช่ อารมณ์แบบว่าเอ้ยมีคนนี้คนเดียวเออแบบกูจะไม่ชอบคนอื่นอะไรเงี้ย
ผมจะคบกับคนนี้จนแต่งงาน
ใช่แบบไม่เอาแน่คนอื่นกูจะเอาคนนี้แหละต้องคนนี้แน่นอนอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าโตขึ้นมาแล้วมีแฟนแล้วก็
คือ ก็ต้องคนเนี้ย
อ๋อก็ต้องคนนี้
เอออันตอนเด็กๆคิดว่าอย่างนี้นะ
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ใครก็ได้ครับผม
ใครก็ได้
จะมาเติมชีวิตอะไรเนี่ย ไม่ใช่ละ
<laughs> พี่ไอคิวอะครับ
ไอคิวไง
ตอนเด็กเหรอ
ตอนเด็ก
ตอนเด็กตอนเด็กยังไม่ได้คิดเรื่องความรักเลยนะเพราะว่าตอนเด็กก็แบบ
เฮ้ยใช่เปล่า
จริงว่าก็มีแต่เพื่อนแล้วก็เลิกเรียนมาแล้วก็เรียนพิเศษแล้วก็ไม่ได้คิดถึงความรักเลยตอนนั้นอาจจะแบบ
อ่าโอเค อืม
อาจจะขี้เหร่ด้วยแหละยังก็เลยยังไม่แบบยังไม่อยากมีแฟนตัวเองยังไม่พร้อม
อุ้ยขี้เหร่ เออขี้ลงขี้เหร่อะไรล่ะโธ่ ใช่ไหมแล้วปาล์มมาแล้วปาล์มมา
<laughs>
ถ้าตอนเด็กก็จะมองว่าเป็น puppy love นี่แหละครับ
puppy love อ่ะพี่
คือเอาง่ายๆอ่ะ แค่สมมุติว่าจับมือกันเนี่ยคิดแล้วเฮ้ยเขาชอบเราแน่เลยอ่ะสมมติว่าเขาพลาดมาจับมือโดนตัวเราเราจะคิดไปไกลมากๆแค่พลาดจับมือสมมติแบบ
แค่พลาดเนี่ยนะ สมมติเองจะล้มอ่ะเราคนก็จับมือ
สมมติจะล้มเออ
โอ๊ะอ่ะ ไม่ใช่กู
มันจะเป็น way นี้ใช่ puppy love จูบได้แค่คุณหวังว่าจะคบกับเขาจนแต่งงาน
อ๋อ โอเค
อ่า
อ๋อเฮ้ยเมื่อกี้ใจไม่ดีเลยจับมือ อ่ะเขาบอกเลยบอกว่าโตมาเปลี่ยนมุมมองไหมความสัมพันธ์
โอ้เปลี่ยนไปเยอะมากๆครับ
ทำไมอ่ะ
คือตอนเด็กเนี่ยเราก็จะผูกมัดว่าเนี่ยเราคบกับคนนี้ครั้งแรกเราจับมือเขาครั้งแรกกอดเขาครั้งแรก
อืม
ตอนป.5 แล้วเรามองว่าเนี่ยจบม.6 เราจะแต่งงานกับเขาแต่พอโตมาเราคิดว่าชีวิตเรามันมีมากกว่านั้นพี่
เออเออ
อืม
อืม
อุ้ยเป็นคำตอบแรกที่มีสาระของปาล์มนะฮะแต่ <laughs> แต่ไอคิว แล้วเอาไอคิวว่าไง
ไม่หมายถึงว่าแบบโตมาเปลี่ยนมุมมองใช่ปะ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าตอนเด็กเราแบบ เราโฟกัสแค่การเรียนโตมาเราก็อ่ะมีการเรียนด้วยมีทำงานด้วยแล้วก็อ่ะถ้ามีความรักเข้ามาเราก็ต้อง
อืม
manage ให้ได้ว่ามันควรจะเป็นยังไงตอนเด็กเราอาจจะทุ่มเทกับความรักอย่างเดียวพอโตมาเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องรู้จักการ manage ไม่งั้นชีวิตมันก็จะพังอ่ะถ้าเราแบบไปแค่โฟกัสความรักอย่างเดียว
เออ ก็จริงแล้วถามจริงแล้วโดนถามโดนแซวเรื่องความรักบ้างปะ
ก็โดนบ้าง
เออก็คือแบบโสดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็โสดตลอด
อ๋อ
แล้วแฟนเขาเรา
อืม
อย่าอย่า
เพื่อนเขามีแฟนไง
อย่า เอออย่าว่าแต่ไอคิวเลยพี่โดนประจำเลยเนี่ย
อ่
โดนไงพี่
โดยเฉพาะไอตัวซ้ายเนี่ย
า
<laughs>
โดนใจตัวนี้ประจำเลยเนี่ยแล้วอ่ะปาล์มโดนบ้างไหม
<laughs>
โอ้โดนบ่อยครับคือด้วยความที่เราอ่ะเพื่อนผู้หญิงเยอะใช่ป่ะเราก็จะลงกับเพื่อนผู้หญิงแล้วบางทีเราก็แบบใกล้ชิดใช่ป่ะเขาก็คิดว่าคนนี้แฟนป่ะคนนี้แฟนป่ะสุดท้ายไม่มีใครเอา
อืม อ่า แฟน เข้าใจเข้าใจ เอ้ยเข้าใจนะเหมือนแบบว่าไม่อยากเพื่อนผู้หญิงอะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าผู้ชายไม่คบ
เพื่อนไม่คบ
เอ้ย
ไม่แต่บางทีถ้ามีเพื่อนผู้หญิงเยอะถ้าเรามีแฟนเนี่ยแฟนก็อาจจะหึงก็ได้เพราะว่าแบบเราอยู่กับผู้หญิงใช่ป่ะ
พูดถูก ใช่ผู้หญิง
ไมาแต่แฟนไม่หึงนะเพราะว่าคนละเพศกับแฟนไงแฟนผู้ชาย
บางทีแฟนมันก็อาจจะเข้าใจ อ่า
แปลเปลี่ยนคำถาม วันนี้ทำมาสวยดีนะครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวมาเข้า topic ต่อไปกันเลยดีกว่าพี่บอสเนี่ยเคยไหมเคยรีบมีแฟนเพราะจะกลัวไม่ทันคนอื่นบ้างไหม
โอเค
อยากรีบมีแฟนไหมเหรอก็ไม่คิดว่าจะรีบมีนะ
อ่า
เออคิดว่าเรื่อยๆอ่ะใช่คือเราอยู่คนเดียวจนชินอะมั้ง
อืม
อืม
คืออารมณ์เหมือนแบบ พี่เนี่ยโสดมา18 ปี
อืม
ตอนนี้อายุ38
คือมี เออ38อีก20กูหายไปไหนเนี่ยใช่ก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าเราก็กินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวหรือว่าแบบคือเชื่อป่ะตอนดูหนังคนเดียวอ่ะคือแบบทั้งโรงอ่ะมีเราคนเดียวอ่ะสมมติเราชอบดูอนิเมะใช่ปะเลยเราก็จะดูอนิเมะโคนันเงี้ยอ่ะเราก็ไปนั่งดูเว้ยคือ
อืม อ่า
คือมันหาผู้หญิงที่ดูอนิเมะด้วยกันยากอะ get ปะผู้หญิง อาจจะชอบแบบดูแบบ
get get get
หนังโรแมนติก
หนังโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่าแบบ adventure อะไรของเขาอะแต่เราอาจจะชอบดูการ์ตูน
อ่า
เราอาจจะชอบดูดาบพิฆาตอสูร
เออใช่
อ่
อ่
อ่ะแต่ไม่
า
า
รู้ไงว่าผู้หญิงเขาชอบการ์ตูนหรือเปล่าเขาจะมองเราปัญญาอ่อนหรือเปล่า
เอ
อะไรเงี้ย
เอ้า
า
เออเราก็เอ้ยเราก็แบบอย่าไม่มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งแล้วตามอ่ะ
อืม ทวนคำถามอีกทีครับ
ปาล์มรีบไหมถ้าแบบเหมือนคนอื่นมากดดันให้เรามีแฟนอะไรเงี้ยรีบไหม
มันจะไม่ทันคนอื่นอะไรเงี้ย
มันจะไม่ทันคนอื่น
รีบครับแต่มันก็ไม่มีอยู่ดีครับ
อ่ะอ้าว
อ่า
อันนี้คือ
วันนี้มันดราม่าครับ
ดราม่าละ
เออ
IQ นี่อ่ะ IQ ว่าไง
ไอคิวอ่ะไอคิวไม่รีบนะเพราะว่า อ่ะเราก็เห็นมาหลายคู่แล้วเพื่อนเปลี่ยนแฟนมาสามคนเราก็ยังโสดเหมือนเดิมเพื่อนร้องไห้
สามคนเลยเหรอ
เพื่อนร้องไห้มาสามรอบเราก็ยังไม่ได้ร้องไห้สักรอบเลย
แสดงว่า ไอคิวมีเพื่อนที่หน้าตาดีมาก
ก็มีบ้างเอ่
แน
แล้ว
อ
มีไหม
ก็จะมีฮะ
มีไหมมีไหม
มีพี่
มีเพื่อนที่หน้าตาดี
มีเฮ้ยเพื่อนที่หน้าตาดีถูกแล้วแต่แบบว่าสมมติเรามองผู้หญิงคนเดียวกันอะใช่ไหม
<laughs> โอเค อืม
เราก็จะนัดกันเออ
เดี๋ยวมึงขอไอจีนะ
ฉันเข้าก่อน เดี๋ยวเราขอไอจี
อ่า อ่า
นายคุยก็นัดกัน
เออ
สุดท้ายอ่ะเพื่อนไปขอเราคุยแต่เขาชอบเพื่อน
อ่า
อื มก็โอ้ยเศร้าไปอีกนะปาล์มนะ
แล้วปาล์มคิดว่าอะไรที่คิดว่าทำให้อยากมีแฟนครับ
อะไรที่คิดว่าทำให้อยากมีแฟนใช่ไหมครับ
ใช่
การที่เราไปใช้ชีวิตมาแต่ละวันเราอยากจะเล่าเรื่องอะไรสักคนให้เรื่องอะไรสักอย่างให้ใครสักคนฟังอ่ะ
อ่า
มันไม่มีไงพอเราไม่มีแฟนถามว่าโทรหาเพื่อนเพื่อนบอกแป๊บนึงนะเพื่อนกูอยู่กับแฟนมันก็ไม่ได้
อืมไอคิวอะ
ก็ มีนะเวลาที่แบบอยากมีแฟนก็คือหมายถึงว่าบางวันเราไปเจอเรื่องแบบเศร้าๆมาอย่างเงี้ยมาถึงปุ๊บเราไม่มีใครคุยด้วยแต่ถ้ามีแฟนเราก็สามารถระบายกับแฟนได้เรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถแบบบอกเพื่อนได้หมดอะแต่กับแฟนเราแบบเราคุยเปิดใจกันได้เหมือนเราสนิทกันมากอะใช่ไหมอืมก็ประมาณนั้นแล้วอย่างพี่บอยนะ
อืม เอ้ยอันนี้คือเรามาดีเบตกันเลยนะเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยเราคุยกันแค่สามคนเว้ยเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยจะมีแขกพิเศษจุดสุดพิเศษมาอีกหนึ่งคนใช่บอกเลยว่าเบรกหน้าเนี่ยมีผู้หญิง
ระดับ
บอกเลยว่าสวยมากคนเนี้ย
ระดับมิสแกรนด์เลยปะ
ใช่มิสแกรนด์เลยเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวไปถามเดี๋ยวค่อยถาม
แววแวว
spoil ในเบรกหน้าเอาละกันแต่สำหรับพี่นะที่คิดว่าอะไรอยากให้พี่อยากมีแฟนใช่ไหมคือ
โอเค
เราอยากได้คน support เว้ยเออ
อื ม
อยากจะได้คน support ตัวเองคือบางทีเราเหนื่อยเราทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบ เฮ้ยวันนี้อยากกินข้าวจังเลยแต่ไม่มีใครไปกินข้าวเป็นเพื่อนเลยอะไรเงี้ย
แล้วน้องอ่ะ
อืม
บางทีเราเรียกว่าอะไรเพื่อนเราอาจจะว่างไม่ตรงกันไงบางทีเองก็ไม่ว่างไง
อืม แต่น้องก็ว่างให้พี่ตลอดนะ
เอ
เอ๊อ
คิดดีๆคิดดีๆ
โอเคไม่ว่างก็ได้ขอโทษ
บางทีอาจจะแบบว่าเพื่อนเราหรือน้องเราจะไม่ค่อยว่างใช่
อ่
อ่
ไหม
า
เราก็อาจจะแบบเฮ้ยถ้าเรามีแฟนก็ดีนะชวนแฟนไปกินข้าวตอน
า
อ
เย็นอะไรเงี้ยเลิกืงานหรือว่าแบบ
ม แล้วไปไหนต่อ
อะไรนะ
ไปไหนต่อ
ไปดูหนังไง
อ่ะ
ดูหนัง
อ่า
เออ
ดูหนังเสร็จไปไหนต่อ
ดูหนังเสร็จแล้วไป
เล่นเกม
เล่นเกมเล่นเกมเสร็จไปไหนต่อ
อ่า
ฟังเพลง
ฟังเพลงเสร็จไปไหนต่อ
ปีนเขาอะไรเนี่ย
พอเถอะ
<laughs> เราอาจจะแบบว่าเอออาจจะแบบอยากจะมีแฟนช่วงแบบว่าให้เขาคอย support เราหรือว่ามีอะไรที่บันที่เรามาแบบบันเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่พูดว่าอะไรนะ
อืม
มีแฟนเพื่ออะไรนะ
เพื่อที่ว่าแบบเวลาเราผ่านอะไรมาแต่ละวันเราอยากจะเล่าอะไรให้ฟังแชร์
เล่าให้เขาฟังเนาะใช่ โอเคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวตอนนี้บอกเลยว่าเป็นความคิดของเราสามหนุ่มเท่านั้น
อืม
เดี๋ยวมันยังไม่มี อีกความคิดหนึ่ง
อ่า
ซึ่งความคิดนี้จะเป็นความคิดของผู้หญิงละ
ใช่
ครับผม
ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเบรกหน้าครับผม เอาแล้วครับผมก็กลับมาในเบรกนี้นะครับที่ spoil ไปเรียบร้อยแล้วว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับผมเป็นสาวสวยท่านหนึ่งเลยตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับผมไปให้เขาแนะนำตัวกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
เฟนนะคะทวินันท์ยั่งยืนค่ะ หรือว่าเฟนมิสแกรนด์ไชน่า2025 ค่ะ
หุย
นี
มิสแก่รนเลยเหรอไอ้ปาล์มรู้ได้ไงวะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
หาข้อมูลครับ
เฮ้ย
เอ้ย
นี่คือ
เขาหาข้อมูลจริง
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยเป็นมิสแกรนด์นะฮะ
ใช่ค่ะ
ของไชน่าเหรอ
ชัยนาท
ว้าวของปีนี้เลยเหรอครับ โอ้ย
ประกวดจบไปแล้ว
อ๋อประกวดจบไปแล้ว
อ๋อประกวดจบไปแล้ว
สุดยอดสุดยอดโอ้โหสวยมากเลยดูโปรไฟล์
เฮ้ย
อืมไม่ธรรมดา
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวปุ๊บไลฟ์สไตล์ของพี่เฟรนเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆ เป็นคนที่ชอบแบบ adventure ชอบ
อืม
อะไร
ไปเที่ยวแบบสวนสนุกสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปีนเขา
ใช่ ชอบเลยอะไรแบบนั้น
อืม
โอ้โห
สายแบบ outdoor อย่างเงี้ยใช่ไหม
สายลุย
อืม
พี่
อ๋อแล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่เป็นมิสแกรนด์อยู่เหมือนเดิมไหม
ช่วงนี้ก็เป็นนางงามฟรีแลนซ์ค่ะ แล้วก็นางแบบ
อื
อ่าโอ้ยนางแบบเออใช่ใช่ใช่ชอบแต่งตัว
ม อืมงั้นเข้าประเด็นเลย
เอ้ยเป็นนางแบบแต่งหน้า เป็นนางแบบเสื้อผ้าด้วย
เอา
อืม
สวยครับสวยมากครับ
อุ้ยอย่างนี้นี่ อ่ะเข้าประเด็นเลยแล้วกัน ว่าแต่
เออ
สเปคเป็นไงครับ
โอ้ย
อืม
ไก่แห้งมาตั้งนานถามสเปค
นึกว่าจะถามยาว
ไอ้นี่เนี่ย เออเดี๋ยวก็จะถามยาวๆอ่า
เออ สเปคเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่องแล้วกัน
อื
อื
ม
อ๋อคุย
คุยกัน
ม
รู้เรื่อง
รู้เรื่องแล้วก็เป็นคนแบบเท่ๆหน่อยป้องกันเราได้
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอ๊ะ ไม่ปวดหลังปวด
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
หลัง
คนหลังอ๋อ
ปวดหลังปวดหลังปวดหลัง
แบบพอมีตัวอย่างไหมครับว่าเป็นยังไง
อืมมีตัวอย่างไหม
เป็นคนเนาะ
อ่ะเป็นดาราศิลปิน
อ๋อเป็น
reference อะไรมาก็ได้
ก็ได้
<laughs> reference เป็นแบบ
จะเป็นคนในนี้ก็ได้อะ
เป็นแมวก็ได้นะ
โอ้ย ชอบแจ็คสันหวัง
แจ็คสัน
อ่
อุ้ย
หวัง
เป็นเท่
าย
feel นั้นเลยอ่ะ
อ๋อคือแบบหล่อแบบว่านิสัยแมวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
น่ารักน่าเอ็นดู
น่ารักแต่ก็ยังเท่อยู่
อืม
เฮ้ย ปาล์ม
คงไม่มีสิทธิ์
ว่าอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
ไม่มีติดอะไรด้วย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาคือบูธเจสันหวันนะเจสันหวันคือเราอ่ะออกไปแล้วสามคนเนี่ย
เขา
เจสันหวันคือออกแล้ว
เป็นลูกพระเจ้าอะคนนั้นอ่ะ
เรานี่อะไรดิน
เป็นเล็บเป็นเล็บ
อ่าเป็นเลฟ reference
อ๋อเป็นเล็บเป็นเล็บ อ่ะแล้วเวลาแบบมีแฟนมีคนคุยอย่างเงี้ย
อืม
เวลาไปเดทอะไลฟ์สไตล์การเดทเป็นไงบ้างครับผม
อืม
จริงๆก็ชอบไปสวนสนุกนี่แหละ
อื
รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายอย่างไม่ใช่แค่มาแบบกินนั่งกินข้าวเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเดทสวนสนุกก็ต้องแอปหน้าหน่อย
ม อืม
แอปหน้า
แอปหน้า
ผมมันปิวไงเดี๋ยวไม่สวยเป็น
อ๋
อ๋อ
เดทแรกเออ
อ
ก็คือเล่นเล่นแบบรถไฟเหาะไม่ได้
เล่นได้
ได้
อ่ะ
แต่แอป
อ่า
เล่นได้เออ
อ๋อ
<laughs> ไม่กงไม่กรีดอะไรเงี้ยใช่
เล่นได้แต่ต้องรวบผมวะ อ๋อ
แล้วจะเล่นยังไงให้ผมไม่ปลิวอะครับ
รวบผม
เออ
แล้วผม
เออขออีกทีได้ไหมขออีกให้กล้องดูให้กล้องดูขออีกที
เออ
เอ้ย
มีความจิกกล้องด้วยนะ ส่วนก็เป็นมิสแกรนด์ไชน่าจริงๆเลยคนนี้
ดีแหละครับ สมมงนางแบบครับคนนี้
บอกเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้คือผมบอกว่าแนะนำตัวกันเสร็จแล้วพี่เฟรนครับวันนี้มี topic มาอยากจะดีเบตกับพี่เฟรนเมื่อกี้พวกเราดีเบตกัน3คนไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
topic วันนี้เกี่ยวกับจะทำยังไงเมื่อสังคมมันหล่อหลอมให้เราอยากจะมีแฟน
อ่า
ครับผมคิดยังไงกับ topic นี้
คิดยังไงครับพี่เฟรน
จริงๆมันก็น่าจะจริงที่สังคมมันแบบถ้าคนมันมีแฟนเยอะเราก็อยากจะมี
อื
แต่ไม่มีก็ได้ปะ
ม
เออก็จริงใช่ไหม
เออ
แล้วทำไมถึงอยากมีอ่ะสมมติถ้าเพื่อนมีทำไมเราถึงอยากมี
อยากมีคนคุยด้วย <laughs> แบบอยากมีคนไปเที่ยวไปกินข้าวด้วยอะไรเงี้ยไม่ชอบทำอะไรคนเดียวจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่คนเดียวมันเปล่าประเดี๋ยวหัวใจ
อืม
เอ
ใช่
อเอาสิ
เข้าใจละเข้าใจละ
รู้ทางแล้ว
รู้ทางเลยทาง
อ่า โอเค
อ่ะช่วงนี้ผมเลยบอกเลยว่า อ่ะ
อ่ะเอางี้
อ่ะ
ตอนเด็กๆครับพี่เฟรน ตอนเด็กๆพี่เฟรนให้นิยามความรักเป็นแบบไหนครับ
ตอนเด็กๆเอาจริงๆไม่ซีเรียสเรื่องความรักเลยไม่มีนิยามแล้วกันชอบใครก็
อ่ะ
ชอบ
ก็ชอบ
ใช่
แล้วคบไหม
คบได้
อ๋อยินดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ ย
นี่ละนี่ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออันนั้นก็ถามเว้ย
เอาเหรอ
แล้วเมื่อกี้พูดถึงตอนเด็กแล้วถ้าโตมาครับเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
โตมาอยากได้คนที่เข้าใจเรารู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนของการที่ต้องวางตัวในแต่ละอย่าง
อืม อื
อื
ม
ม
อืมอืม
ตอนเด็กๆสเปคไม่ตอนเด็กๆไม่มีสเปค
คือชอบ
ตอนโตอะมีละ
อืม
อ่า
อ๋อแล้วตอนเด็กมีแบบรุ่นพี่ที่แอบปลื้มไหมแบบเป็นทรงไหนรุ่นพี่คนนั้น
เออเออเออ
เป็นมันต้องมีอ่ะรุ่นพี่ที่ปลื้มตอนเด็ก
ตอนเด็กๆเรียนในเนี่ยดีหญิงล้วน
อ๋
อ๋อ
อื
เออ
ม
อเรียนหญิงล้วน
แล้วมันเป็น feel แบบ
สตรีวิทยาสตรีวรนาถอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สตรีนนทบุรี
อ๋อสตรีนนท์
ใช่
อ๋อใกล้กับแถวๆนี้ด้วย อืมก็จริงหญิงล้วนหญิงล้วนมีเพื่อนน่ารักตั้งไหมครับผมเอาเออ
เต็ม <laughs>
แล้วมีรุ่นน้องน่ารักบ้างไหมครับ
เอออะไรเนี่ย
เยอะ
อ่าแล้วอย่างแบบ แขกรับเชิญของเราเนี่ยเคยมีไหมเหตุการณ์เนี้ยแบบเพื่อนลากเราไปเที่ยวด้วยแต่เพื่อนพาแฟนเพื่อนไปอีกทีเคยไหมเราจะรู้สึกไงถ้าเราเจออย่างงี้
เอาจริงๆเป็นคนติดเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็มีแฟนเนาะก็มีตลอด
อืม
อืม
ก็จะแย่งเพื่อนมาจากแฟนเพื่อนแค่นั้นเอง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
แย่งใครนะ
แย่งเพื่อน
แย่งเพื่อน
อ๋อ
มาจากแฟน
แย่งเพื่อน
แย่ง
เพื่อน
อย่างไร
เพื่อนแย่งเพื่อน
หูไม่ค่อยดีครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
ก็จะชวนเพื่อนมาแบบมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยแฟนเพื่อนไว้เลย
อื
อ๋
เออ
ม
อ
หมายถึงว่าให้แฟนเพื่อนนั่งรออยู่ใช่ไหม
อืม
แสดงว่าเจอบ่อยเจอบ่อยชินชินชินละ
เจอบ่อย ชิน
แต่ถ้าเพื่อนแบบว่าเอ้ยก็เห็นมึงเหงาก็เลยแบบอยากชวนมาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้แบบมาดูหนังอะมาดูหนังสามคน
ก็ดู <laughs> ดูได้ก็ได้
<laughs> ดูด้วยก็ได้
ดูได้ก็ได้แต่ว่าแบบว่าก็คงอยู่กับตัวเองอะถ้าเป็นอะไรเงี้ย
อืม
อ
จะ
แบบเอาฉันไป
สังเกต
ืม
ทำไม
หนังอย่างเดียว
อืม
แล้วถ้าสามคนล่ะอะถ้า เจอสถานการณ์นี้จะทำไง
ผมก็จะโดนทิ้งเหมือนที่เขาพูดมาเมื่อกี้แหละ
เออ <laughs> จริง
<laughs> โดนทิ้งแบบนี้แหละ <laughs> เพราะว่าทำอะไรไม่ได้หรอกผู้ชายอ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ปกติอะนะ เพราะว่าผู้ชายก็จะสนุกของเขาเนาะจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะผู้ชายก็จะเป็นแบบเรื่องที่เราคุยกันอ่ะมันจะไม่เหมือนที่ผู้หญิงคุยกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ผู้หญิงอาจจะแบบแต่งหน้า อาจจะแบบหน้าต้องเป๊ะสวยหน่อยแต่ผู้ชายก็จะแบบอะไรก็ได้เนาะ
อืม
ใช่อย่างผม
ผู้ชายหน้ายังไม่ล้างเลยบางคนอืม
อย่างผมเนี่ยนะไม่เคยแต่งหน้าไปเที่ยวเลย
แปลกปะผู้ชายไม่ล้างหน้าแต่สิวไม่ขึ้นอะ
ใช่
แปลก
ก็
แปลก
แปลกนะ
ใช่ ตลอดเลย
อะไร <laughs> ชี้มาทำไมล่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นแต่เอาแปลว่าพี่เฟรนสิวขึ้นเหรอโอ้ยแต่หน้าใสมากเลยนะ
สิวขึ้น แต่งหน้าบ่อย
เนี่ย อ๋ออ่ะอ้าวดูในกล้องนี่คือหน้าใสมากเลยนะถ้าถึงไม่แต่งหน้าถือว่าเนี่ยหน้าสดหน้าสดสวยมากเลยดูทรงแล้วเนี่ยคนเนี้ย
<laughs> ก็มาไม่ทันนะเนาะ
เอาอ่ะ
อ่า
ก็มาสายดิ
มาไม่ทันนะ เอาไม่ทันแต่งหน้า
มันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่เขาบอกว่าแบบผู้หญิงเขาจะบอกว่า ผู้ชายตอนอาบน้ำเสร็จจะหล่อขึ้น300%อันนี้จริงไหม
คิดว่าจริง ถ้าผู้ชายอาบน้ำจะหล่อขึ้น300%คิดว่าจริง เพราะว่าด้วยความที่ล้างหน้าแล้วหน้ามันสว่างอะไรเงี้ยมันดูเป็นคนสะอาดมากขึ้น เหมือนคนอาบน้ำอะเหมือนที่เขาพูดกันอะ
เออพี่เฟรนครับแล้วคำถามเรื่องแฟนที่พี่เฟรนเบื่อที่สุดคือคำถามอะไรครับ
มีแฟนไหมเนี่ยแหละ
อืมดีนะไม่ได้ถาม
เออ
<laughs>
<laughs> นี่แหละนี่แหละ
ถ้ามีคนพูดว่า ไม่มีแฟน แล้ว เราจะตอบเขาว่าอะไร
ฮะ
แบบประมาณว่า
ไม่
มึงไม่มีแฟนอ่ะมึงไม่เข้าใจหรอกอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็ไม่เข้าใจ
ก็อารมณ์แบบ
ก็ไม่เข้าใจจริงๆอะ
ใช่ก็อารมณ์แบบไม่เข้าใจอ่ะ
ถ้าสมมติเราไม่มีแฟนเราก็ไม่เข้าใจคนมีแฟนจริงๆนั่นแหละ
อารมณ์แบบเธอก็อธิบายมาสิ
อืม
เออเธอก็พูดมาสิว่ามันเป็นยังไง
อ่า
ก็พูดมาสิว่ามันเป็นยังไงคนมีแฟนเป็นยังไงก็พูดมา
อืม
ใช่
สรุปตรงนี้ไม่มีใครรู้เลยมีแฟนเป็นยังไง
ใช่เพราะว่ากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าไม่มีแฟนเราจะเป็นยังไงวะ
เอ๊ะ
อืม
เฮ้ย
อืม ถ้ามีคนมาพูดไงมีคนมาพูด
อ่
อ่
ไง
า
า
เราก็โสดเหมือนกันแหละอื
อื
ม
ม อ่ะหลังจากได้ถามคำถามกันไปแล้วเราจะมาให้แขกรับเชิญเล่นเกมกันดีกว่าเกมนี้ชื่อเกมว่าล้วงลึกคนโสดเราจะให้แขกรับเชิญเนี่ยพอได้ฟังคำถามปุ๊บให้ตอบภายใน3วินาทีเลยครับผม
อืม อืม
ซึ่งคำถามแรกก็คือ อยู่บ้านวันหยุดทำอะไรแก้เหงาครับพี่เฟรน
เล่นเกมค่ะ
อ๋อเล่นเกมอ่ะเกมที่เล่นเกมอะไรครับ
Delta Force ตอนนี้
อ
เดลต้าฟอร์สื
ไปเล่นไหม
ม
เฮ้ย นี่เขาเป็นสายเกมซะ
ในโทรศัพท์เหรอ
ใช่ Delta Force Mobile
ด้วย
ถ้าทั้งสามคนละอ่ะทั้งสามคน
สามคนผมถ้าเป็นผมผมก็เล่นเกมเหมือนกันฮะเดี๋ยวผมจะเล่น ROV ฮะ
อ่า
อ่า
ใช่ตีป้อมตีป้อม
ก่อนหน้านี้ก็เล่นเหมือนกัน ROV
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้องแรงสูงแล้วคนนี้ แล้วไอคิวอ่ะ
คิวเหรอคิวก็ ROV เหมือนกันแต่ว่าแบบมัน re-rank ใหม่เราก็ไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะเพราะว่าขี้เกียจไปเก็บดาวใหม่แต่ช่วงนี้ก็แบบ
เออ
ก็ดูซีรีส์ดูอะไรไปปกติ
เออปาล์มอ่ะ
ใช่แล้วเปล่า
ก็นั่ง <coughs> เล่นกีตาร์แต่งเพลงทำเพลงปกติครับ
นี่
อืม
ขอสักท่อนได้ไหม
ฮะ
ให้พี่เฟรน
อ่ะขอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หลังไม้
อ่ะ
<laughs> หลังไม้
อ่ะเรามาคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าแอปที่เปิดบ่อยที่สุด
TikTok
TikTok อ๋อแสดงว่าเป็นแบบสาย
อืม
influ ไหมใช่ไหมครั่บ
ใช ชอบดูท่าเต้นแล้วก็ชอบเต้นลงช่องตัวเอง
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าเต้นเก่งอะนะเออเต้น
อืม
แล้ว
เก่ง
พอไปได้
ระหว่างเป็นคนสร้างคอนเทนต์กับเสพคอนเทนต์เราเป็นสายไหน
ระหว่างสร้างคอนเทนต์กับเสพคอนเทนต์เสพแล้วกัน
อืม
อื
ใช่เพราะผมก็เสพ
ม
ถ้าช่วงนี้จะเป็นเสพ
เหมือนกัน
เสพคอนเทนต์
แสดงว่าก่อนนะใช่คอนเทนต์เฮ้ยก่อนหน้านี้คือสร้าง
ใช่ก่อนหน้านี้คือสร้างลงทุกวัน
อืมแล้วคอนเทนต์ที่ทำนี่คือคอนเทนต์ประมาณไหน
จะเป็นเต้นอย่างเดียวเลย
อ๋อจะเป็นคอนเทนต์เต้นเนอะเป็นสายเต้น
โชว์ได้ไหมฮะโชว์ step
เฮ้ย
หารายการไง
เอาเลยเหรอ
อาสถานการณ์
<laughs> เดี๋ยวมีท้ายรายการให้โชว์เดี๋ยวมีท้ายรายการให้โชว์
<laughs>
เออ ต่อไป
อ่ะต่อไปคือ การข้อดีของการนอนคนเดียว
เอาจริงๆไม่ชอบการนอนคนเดียวหรอกแต่ว่าชอบการมีตุ๊กตาอยู่ล้อมรอบ
อื
มันก็จะเป็น
ม
อ๋ออารมณ์กลัว
ข้อดีของการนอนคน
แบบ
ผีกลัวผี
เดียวอยู่ใช่กลัวผี
ไม่อยากปล่อยให้แบบเตียงโล่งหรือเปล่าอ๋
มันว่างมันไม่ได้
เฮ้ยเหมือนผมเลยผมเลยกลัวเหมือนกัน
อ
พี่บอสให้อะไรนอนด้วยเหรอครับ
อ่าหมอนข้าง
อ่
หมอนข้าง
เออ
แล้วพี่ไอคิวอ่ะ
า ตุ๊กตา
ตุ๊กต
อ่า
เออ
า
และป้าปามา
แล้วปาล์มล่ะ
แมว
อ่า
อ่า
หามีแมวได้วยเหรอ
หมีหมีหมี
ไหนเวลาชวนคนไปห้องพูดไงนะ
อ่ะ
มาดูแมวมีไหม ชงมาทำไมอ่ะ
จี สุดยอดเชียว
พอชงมันก็ต้องเล่น
อ่ะต่อไปต่อไป
อ่ะคำถามต่อไปนะครับถ้าพี่เฟรนเนี่ยเห็นคนจีบกันอยู่ตรงหน้าความคิดแรกของเราเนี่ยแวบแรกอ่ะจะคิดอะไรก่อนอันดับแรก
<laughs> ความคิดแรกคงจะหมั่นไส้
อ
แบบมาจีบกันทำไมอ่ะสองคนเนี้ยแต่ว่าจบหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแหละเพราะจริงๆมันคนไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น
ืม อื
เริ่มคนรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ม
สมมติเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วสองคนนี้เขาจีบกันนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
โอ้โ
อ๋อ
ไม่เอางี้ดีกว่า
ห
<laughs>
เอางี้ดีกว่าแล้วถ้าเมื่อกี้ บอกว่าจะรำคาญฉันใช่ไหมแล้วสมมติว่าถ้าเป็นเรากับแฟนเราอะแล้วคนอื่นเขามองเราอะ
ก็ไม่สนใจ
<laughs>
เฟียส
พูดโถ
ไป
บอก
แล้วสามคนละอะถ้ามีสถานการณ์อย่างเงี้ย
สุด
ก็ถ้าเขาจีบกันเนาะก็จะบอกว่ามึงไปเปิด อยู่แถวนั้นนะ <laughs> ไปนู่นไป เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้
แต่สำหรับคิวนะถ้ามีคนมาจีบกันต่อหน้าสมมติว่าแบบเขามาเกาะแขนมากอดกันอย่างเงี้ยเราก็จะอ่ะเรามันต้องแก้ที่เราเราก็ต้อง
ไอคิวอ่ะ เออ
move ออกไปดีกว่าไม่อยากไปบอกเขาว่าเขากำลังแบบอยู่ในช่วงจีบกันอยู่อะไรเงี้ยไม่อยากไปขัด
อ่า
feel เขา
ใช่แต่ผมเคยเจอมาหลายสถานการณ์มากนะ อ่ะอย่างปาล์มเลย
อย่างปาล์มเหรอ
เอา
ถือว่าฉันเล่าของตัวเอง
<laughs>
ก็อย่างปาล์มเวลาเห็นคนจีบกันอ่ะ ชอบไปยุ่งครับชอบไปดู
อะ
คืออยากดูอ่ะเวลาเขาจีบกันแบบเด็กสมัยเนี้ยแบบเห็นเด็กมัธยมเดินจีบกันตามห้างอย่างเงี้ย
เออ
เดินจูงมือกันก็ชอบแบบสังเกตเอ๊ะเด็กเดี๋ยวนี้เดินเขาจูงมือกันไหมน่าเนี่ย
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้นี่เขาไม่ได้จูอย่างเดียวนะเขาหอมแก้มกันแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวนี้เขามีกอดคอด้วยนะเด็ก
เออ
แต่ถ้าเกิดวัยมหา
สมัยเนี้ย
เออ
ลัยหน่อยแบบเราเข้าถึงได้ก็เราเตรียมเป็นอหวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถึงได้คืออะไรวะ
ไม่มหาลัยเราเข้าหาได้ไงมัธยมไม่ได้
อ๋อ ผมก็จะบอกว่าจะให้ไปเปิ
เปิด
ดทีวีดูด้วยกันเลยดีกว่าเพราะว่า
อ่า
ที่
ดูหนังกัน Netflix ในห้องเราไงอะไรอย่างงี้เหมือนดูแมวไงเออ เฮ้ย
แล้วทฤษฎีบอกว่าโตมาเป็น
เหมยลี่ เหมยลี่คืออีหยังวะ
เหมยลี่คือเขาที่โสดจนอายุ30ไง
คืออะไร
ใช
รถไฟ่ฟ้ามาหานะเธออ่ะอ่าโตมาเป็นเหมยลี่ที่เราแบบเหมือนกับว่าตอนเด็กเราแบบอุ้ยคนนี้โสดได้ไงจนถึงอายุเท่านี้พอเราโตมาถึงอายุเท่านั้นเราก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจเขาว่าเราเออทำไมถึงโสดอย่างนี้
อ๋อ่
ใช อ่ะแล้วพี่บอสเข้าใจยังใกล้30ละ
อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นนะเมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบคอยตา
วันนี้พี่บอสโดนอย่างเดียวเลยนะ
จริง
แล้วเมื่อกี้ยังไม่ถึง 30
อ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึง
แหมเพิ่ง40 เอง
อ่
เอ้
อ๋อไม่
า
ย
ใช่ ไม่คือก็เข้าใจไหมหรอก็จริงๆนะผมโสดมา18ปี19ปีนี่คือเข้าใจเลยนะ เออเพราะว่าไม่มีแฟนมา18 19ปีจีบมีแต่แห้วอ่ะกินแห้วกินแห้วกินแห้วอ่ะใช่เราเรียกว่าอะไรดีอะเราโดนเทเนาะ เราไม่ได้หักอกใครนะแต่เขาว่าหักอกเรา
อืมเราเป็นสายรักจริงใช่ไหมพี่
เออเราก็เป็นคน อะไรกระซิบอะไร
อะไร
เราอกหักเราอกหักเราอกหักบ่อยครับก็พอเข้าใจครับว่าที่โสดมามันเป็นยังไง ใช่มันเศร้านะตอนนี้ก็คือ
เป็นอย่างนี้
แล้ว
แล้วแขกรับเชิญเป็นไงบ้างฮะคุณพี่แฟน
ทำไมนะคะ
ใช่ก็อารมณ์แบบถ้าสมมติเราโสดอันนี้โสดมา13 30ปีคือแบบ
เฮ้ย
คิดไปมันไหม สมมติโสดมา30ปีอะจะคิดยังไง
อยู่คนเดียวเหอะถ้าโสด30 ปีอะ
อุ้ย คือคนคุยก็ไม่มีละไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนคุยไม่เอาแฟนละ
นานเกินปะ ไม่เอาแหละถ้า30 ปีขนาดนั้นก็ไม่เอาเลยแหละ
แบบอยู่คนเดียวได้ละเป็นสาวแกร่ง
ใช่
อ่ะแล้ว30 ปีสมมติ30 ปีแล้วโสดมานานแล้วแบบมีหมาเด็กมาจีบอย่างเงี้ยอ่ะ
หมาเด็กเลยเหรอ
หมาเด็กครับหมาเด็ก
มาเด็กเลยเหรอ
เอางี้ชอบไทยหมาเด็กหรือชอบแบบ
อืม
ชอบรุ่นพี่
อ่า
อ๋อ
แบบพี่บอส
เอ้ย
เฮ้ย
อันนี้แก่
เดี๋ยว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  วันนี้ครับไปเจอกันใหม่ครับผม
ทั้งเทป
พี่บอลเดินเล่นเลยไหม
อะไรวะเนี่ย
วันนี้พี่บอลโดนเล่นไปกี่รอบแล้วครับ
ทั้งรายการละ วันนี้ 10 รอบอ่ะ
ก็คือ ก็คือชอบคนที่ดูแลเราได้
ใช่
take care เราได้
ใช่
อ๋อให้คำแนะนำเราได้อะไรอย่างงี้อ๋อ เฮ้ยเราให้คำแนะนำใครไม่ได้ซะด้วยสิ
อืม
<laughs> ต้องปาล์มครับต้องปาล์มครับ
เออปาล์มเป็นสายปรึกษาใช่ไหม
ต้องปาล์ม ใช่
ปรึกษาแต่ทำเองไม่ได้
ชอบเป็น consult ไงเป็น consult ไงครับเป็น consult
ปาพลังบวกงี้เหรอ
พลังบวก ใช่บอกเลยว่าวันนี้ topic เกี่ยวกับเรื่อง สังคมหล่อหลอมเรื่องคนมีแฟนนี่เป็นเรื่องที่เดือดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ายังไงดีเราก็โสดซะด้วยดิ
ครับผม
อื
เออเราก็เป็นคนโสดที่หน้าตาดีซะด้วยดิเฮ้
ม เออเอา
เออ
ย
สิ
อันนี้ก็เถียงไม่ได้อีกเอ
อ๋อ เถียงเถียง
อ
<laughs> โอเคครับก็จบไปแล้ว topic นี้นะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้า topic มาอะไรเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวฝากให้พี่เฟรนนะครับผมฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้าง
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ TikTok แล้วก็ IG นะคะ tawinun_friend ค่ะ
ผลงานเนี่ยมีผลงานอะไรบ้าง
ผลงานตอนนี้ก็จะเป็นถ่ายแบบปกติจะลงช่องทางโซเชียลอย่างเดียวค่ะ
ช่วงนี้
อ่าก็ติดตามได้ผ่านโซเชียลนะครับผม
ใช่
โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับพวกเรานะครับผมในรายการ Manmouth นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ทุกวันเสาร์นะครับผมเวลา 6 โมงเย็นนะครับผม
ทางช่อง Mono29 Music Station ครับ 3BB Giga TV กด 202 และ AIS Play กด 304 ครับ และไลฟ์สดทาง Facebook Mono 29 Music Station ครับผมสำหรับวันนี้เราก็
โอเค ลาไปก่อน
ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีคร
โอเคครับสวัสดีครัับ
บ
I got the Superman.